ส่วนรัฐมนตรีชาดาเองนะครับก็ไม่ได้หวั่นเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลตอนนี้แบ่งออกเป็นผู้มีอิทธิพลสีเหลืองสีแดงนะครับแล้วก็มีรายชื่อมาเกือบพันรายชื่อนะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบส่วนเรื่องที่ตัวเองมีพระเครื่องเองก็มาให้ข้อมูลเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ นายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับว่าตอนนี้มีรายชื่อล่าสุดเนี่ย600 ถึง 700 รายชื่อแล้วนะครับโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลจะแบ่งออกเป็นสีเหลืองและสีแดงก็คือบุคคลที่กระทำความผิดอยู่ณปัจจุบันที่ตำรวจยังจับกุมไม่ได้หรือว่าเป็นกลุ่มที่มีหลักฐานไม่เพียงพอหรือกรณีการฮั้วประมูลกันอันนี้จะมีการดำเนินการอย่างเข้มข้นเต็มที่เรียกว่าตัดตอนถอนรากถอนโคนกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ครับ ส่วนกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เปิดเผยบัญชีของตนเองนะครับว่ามีอาวุธปืนอยู่ในครอบครอง 23 กระบอกนายชาดาบอกอย่างนี้ครับบอกว่ากระทรวงมหาดไทยออกมาตรการไปแล้วส่วนของตนเองนั้นถ้าหากมีการร้องเรียนเรียกร้องให้คืนปืนอาวุธที่ครอบครองอยู่ก็พร้อมจะคืนครับและการครอบครองปืนของตนเป็นเพียงแค่การสะสมอาวุธปืนเท่านั้นส่วนการครอบครองพระเครื่องอีกประเด็นหนึ่งแม้ว่าตนเองจะอยู่ในศาสนาอิสลามก็ตามแต่ว่าเป็นคนที่ชอบพระเครื่องมาตั้งนานแล้วไม่ได้ครอบครองเพื่อปล่อยเช่าและทางปปช.ก็ตรวจสอบทั้งหมดแล้วด้วยนะครับส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะขัดกับหลักศาสนาอิสลามคุณชาดาบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันครับ